ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเปลี่ยนสีอักษร แล้วก็จัดเมนู <laughs> ในกล้องของเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้เราไปดูว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้ไปปรับตรงไหน คือปรับเมนูฟังก์ชันการใช้งานเพื่อเวลาที่เราจะใช้มันจะได้ง่ายหน่อยไง หรือว่าสะดวกอย่างที่เรา อยากได้มันให้ปรับนะ ปรับได้ ปรับได้ก็ปรับ ลองดูว่าคุณอาจจะคุ้นเคยกับแบบอื่น อ่ะ เราไปดูกันในกล้องเนาะ เข้าไปในกล้อง เมื่อเข้ามาในกล้องแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นสีอักษรสีเขียวเขียวซึ่งเครื่องคุณเปิดมาแล้วอาจจะเป็นสีเหลืองๆ เพราะว่ามันตั้งเอาไว้เหลือง ผมลองไปปรับให้มันเป็นเขียว อันเนี้ยเรื่องหนึ่งนะ สีอักษรตรงเนี้ยเปลี่ยนได้ เช่นเวลาเราใช้งานฟังก์ชันข้างบนเนี่ยเปิดขึ้นมามันก็จะน่าจะเป็นสีเขียวๆมั้ง ถ้าจะกด เอ ไอ ใช่ไหม มันก็จะออกเขียวๆ ปิด เอ ไอ โอเค ช่างมันเถอะ อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเมนู ปกติเนี่ยกล้องเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเป็นเมนูที่แบบเมนูถ่ายภาพแบบโปรแบบปกติอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเอาไปดูดีกว่าไป เนี่ยตรงเนี้ยมันเลื่อนได้นะจ๊ะเนี่ยนะเลื่อนได้ ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าเพิ่มเติม เห็นไหมเนี่ยเพิ่มเติม เพิ่มเติมคือเมนูเพิ่มเติมจากการถ่ายภาพปกติที่เป็นถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือกดลงไปในเพิ่มเติมมันจะมีเมนูตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบ อ่าเวรกรรมออกเลยทำไม เดี๋ยว <laughs> ออกเลยทำไม อ่ะ อันนี้เป็นรูปแบบฟังก์ชัน ที่เราจะเข้าไปดูตรงนี้มันสามารถปรับคือปรับเมนูตรงนี้ได้ แต่ปรับเป็นแบบไหน เออ แล้วเปลี่ยนอักษรยังไง เราไปดูในขีดสามขีดข้างบนเลยครับผม นี่กดลงไป แล้วเราก็ไปเลือกนี่การตั้งค่านะจ๊ะ กดลงไปบนการตั้งค่า อ้าว คิดนานหรือว่าเรากดไม่โดนเนี่ย เดี๋ยวนะ โดนสิ ไม่โดนได้ยังไง เออ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างหน่อยนึง เราไปหาคำว่าเลือกเอง นี่ นี่เลือกเอง ตรงเนี้ยมันสามารถเลือกได้ อ่ะ แล้วเราก็จะไปเลือกสี นี่ มันใช้คำว่าสี น่าจะมีคำว่าอักษรสักนิดนึง เพื่อให้เราได้รู้ว่า เออ เปลี่ยนสีอักษรนะพี่ <laughs> กดลงไป อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้เขาก็จะบอกในนี้เลย นี่หน้าจอตรงนี้เห็นมันจะบอกว่านี่เป็นสีเขียวอยู่นะ อันเนี้ย สามารถเลือกสีได้ประมาณนี้ นี่แถบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ ก็มีสีฟ้าสีเขียวสีม่วงสี สีอะไรอะเหลืองกับส้มเหรอ เดี๋ยวนะ เหลือง เหลืองกับน้ำตาลแทบไม่ต่างกันเลยพี่เอ้ย สู้เอาสีชมพูมาเลยดีกว่า <laughs> อ้าว ไม่เป็นไร เราก็ไปเลือกเปลี่ยนเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นสีอะไรอยู่เนี่ย เอาสีฟ้า เออ เอาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็ได้ อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็เขียน เราก็กดคำว่านำไปใช้ อ่า หลังจากนี้ไปตัวอักษรมันก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ แล้วเราก็ไปนี่ โหมดกล้องถ่ายภาพนี่อ่าโหมดกล้องถ่ายภาพจดกดลงไปตรงนี้เนี่ยเมื่อตะกี้เนี่ยเรากดตรงคำว่า มันขยับเรื่อยเลย <laughs> เพิ่มเติม เราก็จะเห็นโหมดเพิ่มเติมขึ้นมาอ่าหรือไปอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือกดตรงนี้ให้เป็นสีฟ้าขึ้นมาจึ๊ก ตรงนี้เนี่ยแทนที่เราจะไปกดเพิ่มเติมจากตรงนี้เราก็มา เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ลูดขึ้นลูดขึ้นอย่างที่เขาทำให้ดูเนี่ยนะอ่ะเราไปดูว่าเป็นยังไงกันละกันอ่ะช่างมันเถอะอ่ะถอยกลับออกมาถอยกลับออกมา อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าตัวอักษรตรงนี้มันเป็นสีฟ้าแล้วเห็นไหมอ่านะแล้วเราอยากจะเลือกเมนูเพิ่มเติมนี่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหมเนี่ยนี่แล้วก็ลากขึ้นนี่ลากขึ้นจืดนี่เราก็จะเห็นเมนูเอียงอย่างนี้เลยเหรอพี่ เดี๋ยวนะเฮ้ยกล้องผมตั้งไว้เอียงไง ไม่เอียงนะ เออตรงตรงดิโหน่าเกลียดเมื่อกี้เอียงนี้ได้ไงแล้วก็จะมีฟังก์ชัน การใช้งานของกล้องมาจากตรงนี้เลยซึ่งผมคิดว่า เออมันก็ง่ายดีนะดีกว่าไปกดเพิ่มเติมอ่ะยังมีการปรับอีกอย่างหนึ่งคือคือการเลือกเอาเมนูมาไว้ในจุดที่เราคิดว่าเราใช้ประจำประจำหมายถึงว่าเอาเอาเมนูที่มันมีอยู่ในเครื่องอยู่ในกล้องในเครื่องนี้เนี่ยนะเอามาใช้วางเอาไว้ตรงที่เราคิดว่าเราน่าจะใช้ประจำอ่าอันเนี้ยมันให้เราเลือกได้อันเนี้ยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้บางฟังก์ชันเช่น เอ่อโปรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้เราก็เอาออกอันนี้อ่ะทำยังไงอ่ะไปไปไปเดี๋ยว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  เอาผู้การจ๋าโอเคเราก็ไปขีดสามขีดข้างบนตรงนี้อ่ะอีกอันหนึ่งเนาะแล้วเราก็ไปที่ตั้งค่านี่การตั้งค่านะอ่ะกดไปในการตั้งค่า แล้วก็ไปเลือกตรงหัวข้อเดิมนี่เลื่อนลงไปแล้วเราก็ไปกดคำว่าเลือกเองในหัวข้อเดิมเนี่ยมันมีให้เราเลือกก็คืออีกอันหนึ่งก็คือจัดเรียงคุณลักษณะอันนี้เนี่ยกดลงไป เราจะเห็นว่าปกติเนี่ยมันจะมีมันจะมีฟังก์ชันตรงแถบเมื่อกี้เนี่ยก็คือกล้องซึ่งอันเนี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้อีกอันหนึ่งก็คือวิดีโอที่เปลี่ยนไม่ได้เพราะเป็นสีเทาๆยี่มันย้ายไม่ได้เลย อีกสามอันเนี่ยย้ายได้โหมดกลางคืนโหมดถ่ายบุคคลหรือโหมดโปรเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบเราอาจจะแบบ เออชอบเป็นวิดีโอสั้นอ่าเราก็จัดมาเป็นวิดีโอสั้นเนาะแล้วหรือไม่ก็ สี่สิบแปด เอ็ม หรือไม่ก็เอกสารหรือว่าจะ slow motion อะไรเงี้ยวิดีโอเคลื่อนวงเคลื่อนไหวเราชอบอันอื่นเราก็ย้ายได้อันนี้เราสามารถย้ายได้เช่น เราคิดว่าโหมดกลางคืนเราไม่ได้ใช้เราก็กดแช่ลงไปบนไอคอนเนี่ยแล้วลากออก อิส แล้วลากออกมาเอามาไว้ข้างนอกอิสอ่าไว้ตรงนี้อ่าเสร็จแล้วถ้าเกิดเราอยากจะใช้เมนูอื่นเอกสารเอาไว้ทำอะไรอ่ะ <laughs> โถเอาเอาสมมุติอย่างอื่นก็แล้วกันเอ่อภายภาพบุคคลได้ได้ถ่ายไหมอ่ะแล้วเราก็อาจจะแบบเอาโปโปไม่เอาเอามาโปออกโปออกลากออกลากออกอ่ะสมมุติเราอ่ะสมมุติเฉยๆนะอ่ะแล้วเราก็คิดว่าเออเราเราใช้อาพาโนแล้วกันอ่ะแล้วก็ลากพาโนกดแช่แล้วก็ลากขึ้นไป แล้วก็ปล่อย อันนี้เนี่ยมันสามารถจัดได้ไหมอ่าเช่นเออเราเอาพาโนเอาไว้ข้างนี้ เออนะเอาเอาพาโนไว้เริ่มต้นวิดีโอถ่ายภาพแล้วก็บุคคลเอาไว้สุดท้ายอะไรเงี้ยเออเราก็สามารถปรับได้อันนี้มันปรับได้แล้วคุณก็มาติ๊กถูกตรงนี้ติ๊กถูกจึ๊กอ่าแค่นั้นเองแล้วก็กดออกมาเราก็จะเห็นว่าเมนูเนี่ยมันเปลี่ยนไปอ่าเห็นไหมเราก็จะมีถ่ายภาพแล้วก็มีบุคคลเนาะเลื่อนไปหน่อยก็จะเห็นเป็นพาโนแล้วถ้าอยากได้ฟังก์ชันอื่นก็แค่ลูดขึ้นแล้วเราก็เลือกเอาเลยก็ประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันของกล้อง เขาเรียกอะไรนะปรับเมนูอ่าเรียกว่าปรับแต่งเมนูฟังก์ชันของกล้องในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้เราก็สามารถปรับได้ประมาณนี้เพื่อความสะดวกในการใช้งานของตัวเราเองแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ